สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันในบรรยากาศวิหารขนหัวลุกของเรานะคะ เอวันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศจะแปลกๆไปนิดเพราะว่ายืนอยู่คนเดียวทำหน้าที่พิธีกรคนเดียวคือท่านรองประธานฝ่ายพิธีกรรมคุณธงชัยเนี่ยนะคะเขาเกิดมีเหตุการณ์ด่วนค่ะก็เลยต้องรีบออกไปเพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะมีอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งยิ่งใหญ่นะคะก็เลยแบบ ปะโถ
ขออนุญาตครับ
ยนึกว่ายังยุ่งง่วนอยู่ข้างนอก
สวัสดีครับ โอ้โหตอนนี้ตอนนี้
เป็นไงเรียบร้อยแล้วเหรอ
ตำรวจเขากำลังเคลียร์กันอยู่นะครับ โอ้โห
โอ้โหเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็อยากจะบอกท่านประธานและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าชีวิตเรานี่ประมาทไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
อุบัติเหตุที่มันไม่เข้าใครออกใครบทจะตายก็ตายกัน
อืม
โอ้โห
เยอะมากเมื่อกี้นี้
ร้อยกว่าศพ
อุ้ยตายแล้ว
อืมดีว่านี่ผมติดชุดมาด้วย
พ่อคุณ นี่คงจะต้องร้ายมากเลยนะร้อยกว่าศพนี่เกิดอะไรขึ้นทำไมเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เลย ครับ โอ้โหแล้วร้อง รถหกล้อที่ขับอีท่าไหนไม่รู้แหกโค้งแล้วเข้าเสาไฟฟ้าแล้วมาข้างหลังตามมาก็ซ้ำเข้าไป
เหรอ โอ้โห
เสียงเบรกดังมาถึงนี่แล้วโอ้โห แล้วร้องกันละงมเลย
โอ้โห
ตัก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 ร้องกัน
อะไรกระตักกระตัก
แล้วคุณว่าอะไรตายเกินร้อยศพอะไรอ่ะนี่
อะไรกระตัก ใครตายกันแน่
ไก่ตาย
อ๋อไก่ตายเหรอ
<laughs> รถขนไก่รถขนไก่นี
โอ้ย่ นี่อยู่มูลนิธิร่วมกตัญญูใช่ไหมเนี่ย
วันนี้โรคกตัญญูครับ
อ๋อร่วมกตัญญู
ทั้ง
มีหน้าที่อะไรในมูลนิธิบ้างหรือว่าไปเตาะแจ๊ะวิ่งแกว่งพุงไปมา
ไอ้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  ไม่ใช่ประเภท entertain
ทำอะไรร้องเพลง
เวลาไป ไปช่วยเหลืองานอะไรเงี้ยฮะเวลาที่ชาวบ้านเขาน้ำท่วม
โอ้
ไฟไหม้อะไรเงี้ยเราก็เอาเอาของไปแจกเงี้ยครับบางทีอยู่อยู่อยู่มูลนิธิที่ไม่จำเป็นต้องว่าต้องไปเก็บศพก็ได้นะครับใช้ช่วยอย่างอื่นก็ได้นะครับผม
อ๋อ อืมอืมอืม ถามนิดนึงนะ
ครับ
คนเรานี่เวลาตายกันมากๆแล้วไม่มีญาติมาเนี่ย
ฮะ
มูลนิธิเขาทำไง
อ๋อมูลนิธิเขาก็จะเก็บไว้ฮะมีที่เก็บตามวัดอะไรเงี้ยฮะ
เก็บไว้ทำไมล่ะ
ฝังไว้ไงฮะไม่มีญาติมา
โอ้
รอจนกระทั่งญาติไม่มีแน่พวกก็พอมันเยอะเข้าก็เอามาเผากันทีหนึ่งโอ้โห
โอ
เยอะนะค้รับเยอะมาก
อ๋อแบบนี้เองเขาถึงเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าพิธีการล้างป่าช้าใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับอย่างต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ฝังไว้ตามป่าช้าตามสุสานอย่างเงี้ยครับไม่มีญาติก็ฝังไว้พอสามปีสี่ปีเข้าศพใหม่มามันก็ไม่มีเนื้อที่แล้ว
อ๋อ โอ้โหแน่นไปหมด
เนื้อที่มันแน่นแล้วจะไปทับกันนอนกายขากันแล้วเงี้ย
โอ้ไกลค่ะ
ก็ไม่ได้
แต่เคยได้ยินมาอันหนึ่ง
ก็ต้อง ก็ต้องรื้อออกมารื้อล้างฮะล้างออกมาอ่า
เอามาล้าง มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็ก็ขุดขุดขึ้นมาแล้วก็เอาเอาศพใหม่เข้าไปแทนที่
อืม
ก็เลยเกิดพิธีล้างป่าช้าขึ้นมา
เคยได้ยินว่าการล้างป่าช้าเนี่ยนะคะถ้าใครได้ไปร่วมช่วยเหลือมีกิจกรรมในพิธีการล้างป่าช้าเนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้บุญกุศลอย่างรุนแรงเพราะว่าถือว่าได้ช่วยส่งให้วิญญาณที่ไม่มีญาติไปสู่สุคติเขาว่าได้กุศลมาก
อ่า ครับผม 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 ครับ ครับผม ได้กุศลได้บุญมากครับผมเอางี้นะครับเดี๋ยวรายการเราจะถ่ายทอดเรื่องราวของพิธีการล้างป่าช้าเดี๋ยวจะหาผมโกหกเหมือนรถไก่คว่ำอีกเอางี้ไปไปชมตัวอย่างไฮไลท์กันก่อนเลย
อืม เออไม่ค่อยเชื่อเธอแหละ
ท่านเนี่ยปักไปแล้วสิบทีปักหนึ่งทีขุดไม่เจอปักหนึ่งทีขุดสิบทีปักสิบทีนะคะ
ฮะ
ถึงทีที่สิบขุดลึกมากเจอศพเด็กร้อยศพ
ขุดแล้วเป็นไงเจอไหมฮะ
ก็ขุด ก็เจอฮะก็เอาขึ้นมาฮะ
โอ้แสดงว่าก็ก็ที่เข้าร่างทรงนี้ก็คงจะจริง
ครับบางทีก็เป็นเป็นเละๆแล้วฮะเนื้อเละๆแล้วที่เห็นนะ
ครับ แล้วเป็นไงคุณหนึ่งพอเห็นปุ๊บ
สักพักใหญ่ๆก็โอ้โหไม่ไหวครับกิน
<laughs>
กินกินแรงครับ
กลิ่น
อ๋อมีกลิ่นด้วย
กินคือกินเหม็นเน่าเนี่ยแหละครับ
ตามที่ดุดุสี่แยกเนี่ย คือพออยู่นานแล้วเขาจะเป็นนักเลงเจ้าพ่อ
เป็นเจ้าพ่อแล้วอ่ามีศาล
เขาไม่อยากไป
เหมือนคน
มีศาล
เจ้าถิ่นเจ้า
เลย
มีศาลเป็นของตัวเองมีคนมาเซ่นไหว้
มีมีศาลนะ อย่างที่ตั้งศาลไว้เยอะๆตามถนนน่ะ
ไม่อยากไปแล้ว
บางคนเขาเป็นเจ้าพ่อเขาไม่อยากไป
แล้วทำไงฮะ
เขามีที่เขาแล้ว
แต่ว่าท่านต้องถ้าไม่ไปแล้วท่านต้องออกฤทธิ์ละ
บังคับ สุดยอดของพิธีล้างป่าช้ากำลังจะเกิดขึ้นในรายการชมรมขนหัวลุกของเรา
ครับ อ่า ใน ในค่ำคืนนี้นะครับผมและยังไม่พอนะครับเราจะมีทีมงานไปที่จังหวัดระนองนะครับไปดูเขาล้างป่าช้ากัน
ในค่ำคืนวันนี้แน่นอน มีอะไร อ๋อระนองปีนี้เขาล้างป่าช้า
เรานำภาพ อ่า
โอ้ฮะ
จะตื่นเต้นหวาดผวากันยังไงก็ช่วงหน้ามาเจอกันครับผม่
อาช่วงหน้าค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้บรรยากาศ ในวิหารขนหัวลุกของเรานะครับรู้สึกจะโหยหวนไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะเรื่องราวที่เราเราจะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวพิเศษนะครับที่เรื่องจะมาถ่ายทอดความลึกลับของการล้างป่าช้านะครับเป็นพิธีการล้างป่าช้า
นี่ ค่ะ
ประเทศจีนนะครับถือเป็นประเทศแรกนะครับที่มีเป็นคนที่เริ่มทำพิธีนี้ก่อนครับ
พิธีล้างป่าช้านี่นะคะและบุคคลที่จะมาขยายความเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อของคนจีนเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณนะคะแล้วก็จะมาขยายความเกี่ยวกับเรื่องต้นกำเนิดของพิธีล้างป่าช้าตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเห็นหน้าปุ๊บรู้เลยว่าท่านจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับคนจีนเป็นอย่างดีนะคะอาจารย์วิโรจน์ตั้งวณิชค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วแหมเราคุยสนุกมากคุยสนุกมาก
ครับ ครับ ต้องคนนี้เนี่ย สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ แหมยินดีมาก นะฮะ ผมชอบน้ำเสียงอาจารย์นะฮะก็ผมเคยเห็นอาจารย์ออกทีวีอยู่
นะคะ ได้อารมณ์คุยแล้วได้อารมณ์
บ่อยๆนะครับ อาจารย์ครับนี่ฮะผมอยากจะถามอาจารย์เลยที่เห็นอยู่นี้นะฮะเป็นไม้ไผ่เป็นกิ่งไผ่นะฮะ
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีที่ห้อยเฮ้ยลงมานั้นอันนี้เป็นมงคลไหมครับ
เออถ้าแบบโคมสีขาวแสดงบ้านนั้นเนี่ยจะมีทุกข์นะคะ
มีทุก
อ๋อเหรอฮะ
ก็เป็นงานศพค่ะถ้าเป็นโคมสีแดงทั้งลูกเลยนะคะบ้านนั้นจะมีงานมงคลงานแต่ยิด
งานศพเลยครับ ฮะ
อ๋อ
เอ่ยงานแต่งงานก็จะเป็นสีแดง
เขาให้ ให้ดูที่แดงกับขาว
ครับ
แดงกับขาว
นี่
แล้วที่เป็นเป็นแบบเวลาไหว้เจ้าหรือปีใหม่ผมเคยเห็นเขามีห้อยเป็นเป็นพวงแดงๆแล้วมีกิ่งไผ่นี่
ค่ะ
อันนั้นเป็นมงคลป่ะฮะ
อ๋ออันนั้นเป็นมงคลและกิ่งไผ่อันนั้นนะคะก็คือ
แดง
ฮะ
เป็นเป็นที่ประทับของฟ้า
อ๋อ
คือจุดอันนั้นเขาเรียกว่าโคมลอยโคมโคมเทพเจ้าแห่งฟ้า
อืม ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเพราะงั้นเรื่องของต้นไผ่หรือว่าโคมก็ดีถ้าต้นไผ่นี่เป็นเรื่องของมงคล
ฮะ ครับผม
เป็นมงคล
นะคะเป็นมงคลเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม ครับ
คนจีนเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องวิญญาณมากน้อยแค่ไหนฮะอาจารย์นะ
ครับ
อุ้ยเชื่อมากอย่างคุณธงชัยเป็นคนไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไทย
ฮะคุณตั๊กนี่
ไทยออกลาวด้วยครับผม
จีนจีนครึ่งหนึ่ง
จีนครึ่งหนึ่งแล้วคุณตั๊กเคยไปเชงเม้งไหม
โอ้เชงเม้งไม่เคยเลยไม่มีเพราะว่าคุณพ่อเสียแล้วก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของจีนแท้ๆเลยนะคะ
ไม่มีแล้วเนาะไม่มี เผาไปเลย คือก็เผาท่านไปแล้ว
เผาท่านไปแล้ว
ครับ
ก็ไม่มีโอกาสไปเชงเม้ง
ค่ะ
เวลาคนจีนไปเชงเม้งนะฮะก็เอาเป็ดเอาไก่อะไรไปไหว้เสร็จก็บอกว่าให้อากงอาม่า
ค่ะ
อ่
พอกิน
ค่ะค่ะ
า
เสร็จกินเสร็จปั๊บลูกหลานกินตรงนั้นเลย
กินตรงที่เชงเม้งเลยนะฮะ
ตรงนั้นเลยคนจีนเนี่ยคนเป็นๆจะอยู่ร่วมกับวิญญาณตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ความ
ผูกพันกันตลอด
อืม
เหมือนท่านอยู่ที่บ้านนอนที่บ้านกินที่บ้านอะไรอย่างนี้เลย
อืม
อ๋อขณะที่บ้านบางทียังจะต้องมี
ฮ่า
แม่
ตั้งเติ้งอะไรให้ท่านทุกวัน
นั่นล่ะนะ
ได้บุญด้วยมั้งหรือยังไงฮะ
อุ้ยอันนี้เป็นคำสอนของขงจื้อเมื่อขงจื้อได้เป็นคนในพุทธกาลนะคะ
อืม ค่ะ
ฮะ
บอกว่าพ่อแม่อยู่ก็ต้องอภิบาลท่านให้ดีถ้าพ่อแม่เสียแล้วนะคะก็ต้องฝังท่านอย่างดีและเซ่นไหว้ท่านอย่างดี
ฮะ อืม
ตลอด
ถึงจะครบความ กตัญญู
อืม
อ๋อ
ถ้าถ้าทำให้เซ่นไหว้ไม่ฝังอกตัญญู
อ๋อ
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมเห็น
จะต้องทำให้ครบ
ครับ
ไหมต้องครบอ่ะต้องครบ
เลย
อย่างที่ที่ที่ทำกันอยู่ก็มีเผาเผากระดาษเงินกระดาษทองนี่ก็นี่ก็คือวิธีกตัญญูอย่างหนึ่งที่เมื่อท่านเสียไปแล้วก็เผาไปให้
ค่ะ อ่า ใช่
ก็ยังมี
ค่ะต้องให้ท่านไปใช้ที่โน่นเพราะที่นั่นก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะท่านต้องไปใช้ที่โน่นเหมือนกัน
นี่ต้องเผารถบงรถเบนซ์บ้านกันไป
แล้วครับ
ค่ะอย่างของคนไทยเนี่ยนะคะเวลาเราจะอุทิศส่วนกุศลให้กับให้กับคนตายใช่ไหมคะ
เลยนะฮะ ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องไปฐานผ่านพระไป
อ่า
ฮะ
ตักบาตรใส่พระปุ๊บอ่าพ่อแม่ได้กินจากบาตร
ครับ
อ่า
พระนี่ไปใช่ไหมคะพอเสร็จปุ๊บเรายังจะต้องเป็นทำบุญกรวดน้ำ
ฮะ กรวด
กรวด
ใช่ไหมคะ
น้ำ
น้ำ
กรวดน้ำ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าพระท่านเนี่ยเป็น Mister Postman เมื่อท่านเป็นบุรุษไปรษณีย์
เป็น อ๋อ
ไปรษณีย์
ครับ
ท่านพาไปส่งนะคะแล้วน้ำเนี่ยก็เหมือนกับว่าส่งทางไหนส่งทางแอมเวย์ส่งไม่ใช่ไม่ใช่แอมเวย์ประทานโทษพูดผิดค่ะส่งแอมเมล
เออ แอร์เมลไป
อ้าวครับ
ส่ง
นะ
ผม
อะไรอย่างนี้ไป
คะค่ะ
อืมแต่แต่ของ
นะคะ
อ๋อ
คนจีนนี่ก็โดยตรงเลย
คนจีนง่ายสุดเลยค่ะเอาธูปปักเลย
อืม ทำไง
ปึ๊บ
ปักเสร็จแล้วก็เรียกชื่อท่านขานชื่อท่านนะคะบอกว่านี่เนี่ยจะไปจะไปให้ท่านแล้วจะเอาไฟเลยจุดไฟเผาปุ๊บแล้วไฟเนี่ยจะทำหน้าที่พาไป
อ๋อ
พาไปนี่เราระหว่างเผานี่ก็ต้องมีการพูดเพิดไปเรื่อยไหมหรือก็เผาไปเรื่อยๆค่อยๆ
อ๋อ
พาไปเรื่อยๆแล้วก็เอ่ยชื่อท่านแล้วก็บอกนะ
เผา
อืม
บอกว่าผีคนอื่นก็อย่ามาแย่งนะวันหลัง
อันนี้จะอุทิศให้คนนี้คน
อ๋อ
วันหลังจะเผาไปให้มา
นี้ อืม
บอกว่าบอกผีคนอื่นว่าวันหลังจะเผาไปให้อันเนี้ยเฉพาะกิจของพ่อแม่เราก็เอาไปก่อนให้อากงอาม่าเราไปก่อน
อืม ค่ะ อ่าให้ตรงๆเลย แม้พอพูดปุ๊บขอดูเลยไหม
โอ้งั้น อ่าขอดูเลยครับ
นะคะแล้วนี่อะไรฮะอาจารย์นะ
เพราะว่า โอ้อันอันนี้มันอย่างนี้ค่ะในนี้เผาไปเนี่ยนอกจากมันเป็นทองมันเป็นตัวเงินแล้วใช่ไหมกลมๆนี่เป็นเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเงินเนี่ยข้างบนเนี่ยยังใส่คำสวดด้วย
โอ
หมายว่าท่านใช้เงินนั้นเนี่ย
้
แล้วเอาบุญเนี่ยช่วยพาท่านไปส่งที่สุคติด้วย
โอ้
เผาหนึ่งได้สองเลย
แน่โอ้
นะ
อืม
โห
ได้ใช้ทั้งเงินกับได้ทั้งบุญไปด้วย
นะคะ
แล้วอย่างที่ผมถือเนี่ยแหละครับอาจารย์ฮะ
ทองกับเงินก็เป็นสิ่งมีค่าในปรโลกด้วย
อืม
โอ้โห
อ้าว
นี่มีสตุ้งสตังอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไฮเทคมากเขามีนี่มันหน้าตามันเหมือน
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่าจะเป็นจะเป็นรูปคนจีนภาษาจีนอยู่ตรงนี้
ห้า ภาษาจีนเพื่อเพื่ออากงอาม่าท่านอย่าเอาไปเที่ยวอเมริกาไงฮะห้า
จะไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคนตายไปก็
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ ค่ะ
มีความรู้เหมือนกันนี่ใช่ไหมฮะ
เผาเครื่องบินไปยังมีเลยค่ะให้ท่านขับเล่นไป
และ
อ๋อ
นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
คนจีน
<laughs> ก็มีความเชื่อ
ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณของคนกับวิญญาณนี่เขาผูกพันกันมามีอะไรก็จะต้องแบบส่ง
อ้าว ครับ
แน่นแฟ้นกันมากค่ะแน่นแฟ้นค่ะ
ให้กันไปแน่นแฟ้นมากนะคะ
ครับผมแล้วมีแล้วมีการแยกประเภทของวิญญาณออกไหมครับคนจีนนะอย่างคนไทยก็จะมีผีแบบผีไม่มีญาติผีสัมภเวสีมีนางไม้มีลูกเทวดาอะไรเงี้ยของคนจีนแล้วเรื่องของวิญญาณนะมีการ
สัมภเวสี อ่า เขาแยกยังไง
ก็มีของคนจีนก็มีผีไตโหงนะคะผีตายแบบอัดอั้นตันใจตาย
แยกไหมฮะ ผีตาโหง
มี
ผี
ผีอัดอั้นตันใจตาย
ที่ถูก ถูกไฟใส่ร้ายตาย
มีอันอันตัดใจ อ๋อมีเหรอฮะ
พวกคดีไงฮะ พวกที่หนังสือพิมพ์เราลงอ่ะที่บอกถูกจับไปแล้วแบบมาตายในคุกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาไม่ผิดอ่ะพวกนี้แหละพวกเนี้ยอู้พวกนี้น่าสงสาร
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อัดอั้น
นะคะ
อ๋อ
ตันใจ
ฮ่าน่าตั้งใจผีพัดถิ่นผี
พระถิ่นก็มี
อืม
อพยพมาตาย
โอ้จีนก็แยก
ของคนไทยเนี่ยจะมีวันปล่อยผี
ค่ะ อือ
อาจจะเป็นวันโกนหรือวันพระอะไรเงี้ยอย่างของของคนจีนมีไหมครับ
อืม ก็มีชิวหยีสิบหกชิวหยีก็แปลว่าอะไรนะขึ้น
มีปล่อยไหมฮะ ชิวหยี
ขึ้นแรมแรมสอง
ค่ะ
ฮะ
ไอ้ข้างข้างขึ้นเอ่อสองนะคะแล้วก็สิบหกก็คือแรมหนึ่งค่ำ
แรมหนึ่งคาบ
แรมหนึ่งค่ำนั่นแหละคือวันที่ผีจะออก
โอ้เป็นวันปล่อยผี
คนจีนยังคิดอย่างนั้นแล้วคราวนี้ของคนจีนมีอันหนึ่งคือเดือนเจ็ดนะคะ นรกจะเปิดคือคนตกนรกมากกว่าคนขึ้นสวรรค์
ใช่
จริงไหมฮะคุณต้ากับคุณ
อืม
ตอนนี้คนทำ
ธงใจ
ครับ
ดีน้อยกว่าเอาว่างั้นนะฮะ
น้อยมาก เมื่อคนตกนรกไปเยอะๆเนี่ยในนรกก็เป็นชุมชนแออัด
ก็เต็มไปหมดนะฮะ
อ่าเหมือนแหมเหมือนเมือง
อ่า
เหมือนโลก
ครับ
ท่านรับไม่ไหว
มนุษย์ฮะ
ท่านก็ต้องระบายออกไป
ครับ
ระบายไปไหน
ครับ
พอท่านจะระบายใช่ไหมฮะคือไม่ใช่ซีซัวระบาย
ครับ
ก็ต้องมีการคอนแทค
ที่ทัวร์ระบาด
ข้างล่างก็ต้องส่งแฟกไปให้กับสวรรค์เลย
โอ้แน่โอ้
ครับ
ต้องส่งแฟกไปเนาะ
ฮะ
ฮะ
ส่งบอกว่าเนี่ยเทวดาข้างบนกับส่งแฟกมาให้มนุษย์ด้วยเ
ฮะ
อืม
ทวดากับมนุษย์ต้องทำเป็นพิธีบุญใหญ่
ฮะ
มารับไอ้ที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยรับไปพาไปพาเขาจากทุคติไปสู่สุคติ
อ๋อที่เขาบอกว่าผีจากขุมนรกมาเที่ยวโลกนี่มันเป็นยังไง
อืม
คือจริงๆไม่ได้ขึ้นมาเที่ยวหรอกฮะคือตอนตอนที่เดือนเจ็ดเดือนนั้นนะฮะ
เออ ที่ที่เล่าให้ฟัง
วันประตูนรกเปิด
เขาก็ปล่อยฮะ
นี้ใช่ไหม
เนี่ยนะครับ
เปิดแล้วก็ปล่อยพอปล่อยเสร็จเนี่ย
อื
มันจะมี
ม
ทางทางโน้นเบื้องบนกับนี่ก็ส่งเลยบางทีส่งเรือลำใหญ่ๆทีนี้บางทีเนี่ยผีมันหลุดไงฮะ
ค่ะ อ๋อมีหลุดด้วยเหรอ
อืม
มันหลุดปั๊บมันก็เวียนว่ายอยู่ในโลกเรา
ค่ะ
ก็ต้องมาทำพิธีเอาเข้าไปอีก
อืม อืม
มีวิธีอะไรไหมฮะที่จะทำให้วิญญาณที่อาจจะหลุดพ้นไปจากโลกนี้แล้วเกิดความสงบสุขนอกเหนือจากการที่เราเอ่อ
ฮะ
เผากระดาษไปให้อันนี้ถือว่าเชื่อว่าเชื่อว่าจะได้แน่นอนอัน
เผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้แล้วฮะ
ค่ะ
นี้เป็นความเชื่อว่าจะได้
คนจีนเขาเชื่อว่าอย่างนั้นสิอันนี้คือดูแลความเป็นอยู่ของผีที่เรื่องดูแลความเป็นอยู่คือเรื่องเผาของไปเผาเสื้อผ้าอะไรก็
อ่า
ครับผม
อ่าฮะ
ใส่นะคะแต่ต้องดูแลถึงว่านอกจากความเป็นอยู่แล้วต้องพาเขาไปเกิดใหม่อีกด้วย
เออยังไง
แล้วคนจีนเนี่ยมีก็มีพิธีเยอะแยะมาก
ยังไงฮะพาไปเกิดใหม่อาจารย์
ค่ะ
ก็พาไปยังยังไงก็พาไปส่งให้พระพุทธเจ้าก่อน
โอ้เป็น
อืม
พาไปส่งถึงเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
พระเจ้าอยู่ที่ไหนที่ตะวันตก จริงไหมฮะอินเดียทางทางที่ตะวันตกของของไทยของจีนด้วย
ฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
อินเดียทางนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องพาทั้งมันเนี่ยไปทางประจิมทิศเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยถือถือไม่เอาหัว
ครับ หันไปทางทิศ
อ่าอ่า
หันไปนอนทางทิศตะวัน
ตะวันตก
ทิศตะวันตกค่ะ
ตก
ครับ
คนจีนเปล่าพระนางชูศรีไทยเฮาเวลานอนหันพระเศียรไปทางทิศตะวันตกเพราะเป็นทิศประทับของพระพุทธเจ้า
นี่ อืม
เป็นทิศแห่งสวรรค์แล้ว
อืม
เห็นไหมเขาเท่านั้นคนละอย่าง
ตายแล้ว ตายแล้วทุกคนต้องไปทิศโน้นไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไงฮะ
ค่ะคือเหมือนกับว่าหันไปเพื่อที่จะเอาตัวเดินออกไปได้
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมเออทำไมทำไมคนไทยกับคนจีน
ฮะ
นะ
นี่ไม่เชื่อเชื่อเหมือนกัน
คนไทยถือคนจีนไม่
ครับ
ไหมเลย
ถือฮะ
นี่ศพที่เสียชีวิตแล้วอ่ะอันนี้
ครับ
พูด เข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับการล้างป่าช้าที่เขาบอกแล้วก็ไม่มีวิญญาณเอ่อไม่มี
ครับแต่ละบัญชาครับ ไม่มีญาติมาดูแล
คนมาไม่มีญาติมารับมาดูแลอาจจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยอืม
นะฮะเป็นศพไม่มีญาติบ้างอะไรบ้างที่เขามาฝังกันไว้เนี่ยฮะ
ก็เป็นผีกำพร้า
เป็นผีกำพร้า
ผีกำพร้าแล้วพวกนี้ฮะ
ครับ ผีญาติพี่น้องไม่เอาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ฮะ คือมีก็ญาติเลยนะญาติเลยนะคะ
อ่าฮะ
ไหนแกไปฝังฮวงจุ้ยเสร็จปุ๊บอาม่าฝังปุ๊บ ยังไม่ทันอะไรเลยอากูก็ตายตาม
เอออย่างเอออย่างนี้แปลว่าอะไร
พออากูตายตามเสร็จปุ๊บอุ้ยลูกสาวอากูรถชนตายอีก
อื
ฮวงจุ้ยแรง
ม
เพราะอะไรทำไมอะไร
ก็ต้องรีบกลบฮวงจุ้ยนั่นเลย
อืม
โถก็เลยสงสารอาม่านั่นมากเลยเพราะว่าอาม่านี่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ใช่ไหมฮะ
ตายตามกัน
ครับ
บังเอิญมันมันเป็นเรื่องแรงของที่
อืม
มันแรงเพราะว่าที่ตรงนั้นมันแรงที่อัปมงคลแล้วก็เลย
ครับผม
อ่า
มีมีผลมาต่อลูกหลาน
ติดติดกันเลย
กลบไปแล้วพอกลบเสร็จปุ๊บไม่มีการไปไหว้อาม่าก็เลยกลายเป็นผีกำพร้าไปเลยในกรณีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้เป็นกรณีอย่าง
อืม ครับ
อ๋อ
อาจารย์ครับอย่างเขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าญาติคนใดคนหนึ่งตายเนี่ย
นี้ ฮะ
อือฮึ
สมมติว่ามีพี่น้องกันสักสิบสองคนเนี่ย
ฮะ
เขาบอกถัดมาหรืออะไรนี่จะตามกันไปอาจารย์อาจารย์มีความเชื่อเรื่องนี้ไหมครับ
อันนี้ไม่ไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่
แต่มันก็มีเยอะนะอาจารย์
ต้องต้องเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยว่าไอ้ที่ไปฝังอย่างที่เมื่อกี้เล่าไงฮะ
ค่ะ
อืม
ถ้าที่ตรงนั้นแรงก็จะดึงเอาลูกหลานไป
ไปช่วยกัน
ถ้าที่ตรงนั้นดีก็จะมาเกื้อ
เกื้อหนุนกัน
เกื้อหนุนลูกหลานให้ดีขึ้นแต่
อืม
อืม
สำคัญที่สุดทำบุญไว้เถอะ
ทำบุญไว้เถิดนะ
สะสมอานิสงส์ไว้
ครับผม
นะคะได้กับตัว
ฮะ
ครับผม
เราด้วยอ่ะเข้า
ฮะ
อ้าวทีนี้
เรื่องพิธีล้างป่าช้าล่ะ
พิธีล้างป่าช้า